ในที่สุดข่าวที่ทุกคนรอก็มาถึงแล้วนะคะ วันนี้กองทัพไทยจัดหนักส่ง เอฟ สิบหก บินไปทิ้งไข่ แปด ลูกถล่มกาสิโนของกัมพูชา ฝั่งช่องอานม้าจังหวัดอุบลราชธานี หลังตรวจพบว่ากาสิโนแห่งนี้ถูกใช้เป็นสถานที่เก็บทั้งโดรนและอาวุธหนักที่กัมพูชาใช้โจมตีไทย ทหารกัมพูชาแม้ถูกสั่งห้ามใช้อินเทอร์เน็ตแต่ปรากฏยังช่วยกันโพสต์เผยพิกัดของตัวเอง และเผยภาพความเสียหายจากการที่ถูกกองทัพไทยเราตอบโต้จากการที่ถูกกัมพูชายิงถล่มก่อนนะคะ ขณะเดียวกันตัวเลขช่วงเช้าที่ผ่านมาความสูญเสียฝั่งไทยยังไม่นิ่ง แต่ว่ารายงานล่าสุดทหารไทยของเราพลีชีพไปสองนายแล้ว บาดเจ็บไปสี่นาย หลังจากที่ถูกกัมพูชายิงถล่มเข้ามาถึงฐานอนุพงศ์พื้นที่ช่องบกจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ นอกจากนี้ยังมีการปะทะกันหลายจุดอย่างที่เห็นนะคะทุกคนโดยที่ฝั่งไทยของเราเร่งอพยพประชาชนตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมา เช่นเดียวกับกัมพูชาก็เร่งอพยพประชาชนของตัวเองเช่นเดียวกัน นอกจากนี้กัมพูชายังใช้หลักการที่ไร้มนุษยธรรมเหมือนเดิมด้วยการโจมตีพลเรือนไทย ช่วงสายที่ผ่านมากัมพูชายิงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด อีกแล้วนะคะ เข้าถล่มพื้นที่อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ยังไม่มีรายงานความสูญเสียเกิดขึ้นนะคะ และคลิปนี้อยากชวนทุกคนช่วยกันส่งพลังใจให้กับทหารไทยของเราทุกนายในการปกป้องอธิปไตยไทย ขอให้ทุกคนปลอดภัย และส่งกำลังใจให้กับชาวบ้านชายแดนที่พวกเขาต้องเสียสละอพยพกันอีกรอบหนึ่ง แต่หวังว่าการเสียสละครั้งนี้จะส่งผลให้ทั้งรัฐบาลและกองทัพไทยปฏิบัติการได้เต็มที่มากขึ้น เพื่อจัดการปัญหาไทยกัมพูชาให้จบสักทีค่ะ